สวัสดีครับ ตอนนี้เราสองคนก็หลงทางมาที่โรงพยาบาลนะครับ เรามาตามหารถกอล์ฟ จะไปแว้นกันนะ ซื้อเราคันไหนดีอ่ะ ซื้อคันนี้เหรอ ซื้อไปคันนู้นดีกว่านะ คันนั้นมันคันใหญ่ดี จะได้ไปรับปู่ด้วย ไปซื้อคันนั้นไปดีกว่าแล้ว โอ้ คันนี้เท่กว่าเยอะเลย โอเค อ้าว รีวิวหน่อย เป็นยังไง ขับรถให้ดูหน่อยได้ไหมครับ อันนั้นคันเร่งอย่าเบรกสิ อย่าเบรก เบรก อันนี้เบรก อันนี้เบรก เบรก อันนี้ เบรก เร่ง เลี้ยวดิ เลี้ยว เลี้ยว พวงมาลัยเลี้ยว เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา
เป็นอะไร
เสียงอะไรอ่ะคือ
ไม่รู้
คือระวังรถลงไม่ ไปเดินไปทางนี้ไป เดินชมวิว
มัน นี่คือคนรถ
เออเรานั่งไป ฮ่า ฮ่าเหนื่อยจังวันนี้ เหนื่อยจังเลยครับเพื่อนๆวันนี้ ไม่ไหวเลยครับ อากาศก็ร้อนครับ เดิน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  เดินขึ้นไปเลย เดินเดินเดิน โอ้ no oh no
Oh no, I want to
oh no สูงมากเลยครับซื้อ เดินลงเดินลง บึ้นบึ้นเลยบึ้นบึ้นบึ้น
Beep, beep, beep.
เราไม่มีกุญแจไขอะซื้อมันต้องใช้กุญแจไขนะ อ่ะ ซื้อไปส่งพ่อหน่อยนะ ไปเลยเดิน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  ฮัลโหล ไปกันดี เฮ้ย เธอ bye bye ก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ใกล้ถึง 1,000 subscribe แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ